สวัสดีครับ พวกเราผมนะครับ MR.phaiDragonking ครับโห ห่างหายกันมานานครับ Happy New Year ครับผม สวัสดีปีใหม่ฮะ อันนี้ครับผมเป็นคลิปนะที่ผมจะเข้าดาวแล้ว ซึ่งผมนะ เข้าดาวเสร็จผมก็นอน ผมจะนอนแล้วผมเข้าดาวครับผม นะ โอ้โหเดี๋ยวไปสักนอนแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นกันกันนะผม เกมตำนานที่คนหลายคนเขาเลิกเล่นกันไปแล้ว อืมเขาเขานะครับผม Happy New Year นะ เหลืออีกประมาณสักเอ่อชั่วโมงเหลืออีกชั่วโมงหนึ่งนาทีนะฮะ เป็นเราจะเป็นการนับถอยหลังนะ Happy New Year โอ้โห ไม่รู้นะผมว่านะ ถ้าผมทำคลิป วันที่สามสิบเอ็ดนะ ผมไม่ลงวันที่หนึ่งก็วันที่สองอะครับ นะ ไม่รู้ว่าผมไม่ค่อยจะมีเวลาว่าง เออผมออกนี่ ขึ้นมานี่ทำอะไรถ่ายคลิป ลงไปอะไรกินเหล้าเฮ้ยถุย ผมเบาผมเบากินครับ แค่จิบๆเลยฮะ โอ้โห ที่นั่นกากเหมือนเดิมครับผม เดี๋ยวผมเล่นที่นั่นก่อนนะ เย้เหี้ยเหี้ยไม่ดี โอ้โหเรื่องนี้มือไม่ดี หัวใจรับไปให้หมดเลย ศิละ รางวัลเราได้มา หนึ่งหน่วยร้อยพันหมื่นหมื่น เออที่ผมไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่แล้ว ไม่อยากพูด ง่วงแล้ว เล่นอยู่ไปก็ได้ไม่รู้ตาสองตาผม เสร็จแล้วโอ้โหหน่วยงาน โอ้โห ด่านไหนดีครับผม ด่านไหนดี episode สองยังน่าเล่นนะ episode สองอะ ตัวไหนมากสุด episode สามครับผม มัน มัน episode ล่าสุดแล้วกันนะ ล่าสุดไม่ได้เนี่ยเอา นี่ครับผมเมืองเวทมนต์เนี่ยนะ ด่านนี้ผมไม่ได้เล่นแล้วยังไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ผมก็เล่นไม่ตายเล่นสี่สิบล้านนะ โอ้ยนี่ไงครับผม มา คลิกไป โอ้ ไม่จะเป็นขนาดนั้นครับผม รอสักครู่ครับผมเดี๋ยวผมกลับมาผม กลับมาแล้วนะผมนะ เหมือนเดิม ผมเรามาดูเรื่องกันต่อนะ อัปเกรดจังเลย เราจะมาเล่นกันนะผม นะผมลองผมผมไม่มีแอร์จะได้ยินเสียงพัดลมนิดนึงนะ ไม่ได้นอนห้องแม่แม่ผมนอนผมรอเขาดาวนะผมอะ โอ้โห ที่รันเกียร์ในตำนานนะคุณ ใจนะ ถ้าผู้ประจันเซียนนี่ก็ดูดใช้แม่เหล็กไม่ได้นะฮะ เออผมชอบไม่ค่อยชอบหรอก แต่ผมเดี๋ยวต้องมีคนบ้างแหละ มันเป็นด่านใช่ไหมไม่ใช่ด่านผมที่ผม ไม่ชินด้วยแหละด่านเนี้ย ก็แบบเออด่านใหม่ไม่น่าเล่นเลย ใช่ไหมไอ้เหี้ย ก็ยากผมจะบอกให้เล่นยากสุด นี่ยังหลักอะ เกมหลักหรือจัด ผมถามหน่อย โอ้ย แปดล้านเองผมบอกว่าผมเล่นที่รันกากมาก กากจริงเก๋าคุณอีก บางคนได้ร้อยกว่าเอ็มนะผมได้แค่ยี่สิบสามสิบเอ็มเอง ผมไม่โปรโมทว่าตัวเองเก่งเล่นสามสิบล้านแล้วเก่ง บอกให้ คนได้ร้อยล้านยังไม่เก่งเลย อืม เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบไปครับผม อืม เฮ้ยเกือบเกือบเกือบโอ้โหแหลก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 โอ้แหลกจังเลย โอ้โห นี่ เล่นยากยากฮะ เข้าสู่ด่านที่สามนะ สามหรือสี่ด่านที่สามนะไอ้ด่านที่สี่ครับผม ไอ้ที่ด่านที่สามด่านนี้ยาก เขาตกหลุมบ่อยมากครับผมแล้วเขาบอกว่าง่ายง่าย ผมไม่ชอบเลยขวดในขยับเนี่ย ทำให้ผมตกใจครับผม ดูดูเขายังไม่ชอบขวดเล็กไงขวดใหญ่ไม่เป็นไรหรอก ขวดใหญ่อะชินแล้วแต่ขวดเล็กเลยยังไม่ ยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยไม่ไม่ใช่ไม่ค่อยอะไม่ชินเลยอะ โอ้โห มาครับผม โอ้โห เกือบไปครับผมเกือบตกลูกนี้ ไอ้เหี้ยทำไมเล่นยากวะ ยิ่งเล่นยิ่งยากเข้าทุกวันแล้วผม โอ้โหมาแล้ว ยี่สิบล้านนะครับผม บางคนอยู่ตรงนี้แปดสิบล้านแล้วผมชอบพ่อมดเนี่ย คือ พ่อมดนี่ผมตั้งแต่นี่ละ นะ ครั้งที่สองอะ ปีที่สองของพี่รันมั้ง ที่มันมาไม่ปีที่สองปีที่สามเนี่ยที่ผมซื้อ มาวันแรกมันแจกร้อยเพชรนะ กูนี่จับจองตัวแรกอยากได้มากเลยเนี่ย ทำไมถึงอยากได้ฮะ กูเนี่ยชอบสุ่มเพจ นะ เสือกมีตัวหนังสืออีกนั่งอัพเลย ตอนนั้นแม่งมีอยู่ตัวเดียว โอ้โหช่วยช่วยช่วย โอ้โหแม่นะผมบอกแล้วผมไม่ชิน ผมเล่นไม่เก่ง เนี่ย โอ้โหตกแล้วผมบอกแล้วผมเล่นไม่เป็น ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเนี่ยผมไม่ชอบเนี่ยเน็ตบ้านมันแหลก ผมจะบอกให้ โอ้โห สามสิบล้านเองครับผม ไอ้ที่ตอนแรกมันก็คุยสี่สิบล้านนี่นะ คือผมบอกเลยมันฟุก เฮ้ยฟุกนี่มันต้องพูดอย่างนี้ โอ้โห อยู่เข้าไว้อยู่เข้าไว้ตรงนี้เข้าละ นี่ด่านนี้โคตรชอบอะ จะตายด่านนี้แหละด่านสุดท้าย กูจะมาจบที่ งงงงการหาย แต่ไม่ได้ก็เดี๋ยวไม่มีสัตว์งงนี่เลยเลยไม่ใช่คนนี้ เอ้ยเนี่ยโคตรงงอะเมื่อกี้ เริ่มเร็วขึ้นแล้ว ไอ้เหี้ยมันให้นอนหรือมันให้กระโดดกันแน่ ไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ ไม่ค่อยได้เรื่องหรอกที่รันเนี่ย เออเออเออที่เขาเอาอะไรสามากกว่า ไม่ได้เรื่องเลยครับ มีวิญญาณแล้วผม ไม่ต้องกลัว กูไล่เก็บคะแนนอย่างเดียวแล้วผม โอ้โห ใช้เวลา โอ้โห ห้าสิบนาทีครับผม ผมจะพูดเต็มปากเต็มคำได้ว่า Happy New Year สุดยอด โอ้ตายก่อนครับ ประมาณสี่สิบเจ็ดล้าน ห้าสิบแปดล้านครับผม เปิดได้เหี้ยสัตว์เหมือนกันหมด กระจูกระจู จูกระจู ยินดีด้วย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 ท่านเต็มยินดีด้วย เออขึ้นเรื่อยๆหรอก เฮ้ยดวงดีหน่อย อืมรับของเหี้ยๆไม่รู้มันแจกให้ฮะ เฮ้ยกูนี่ถอนหายใจเลย แม่งโง่แค่นี้ กูไปทำเหี้ยอะไรแดก พันสองพันพันสองพันที่กับพอกูแดกอะฮะ ขายไม่พอกูแดกไม่พอ ว่าเป็นด่านอะไรอะผมไม่อยากรู้เลย ร้อยเหรอ ผมลองให้นะเป็นด่านอะไรฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ดีแล้ว โอ้โห รัน เหมือนอ๋อเหมือนด่านโจรสลัดนะผม หมอมาให้เก็บเยลลี่เยลลี่สีเหลืองอะ ไปเก็บอื้อหือ อื้อหือเก็บไม่ได้ ภารกิจมัน ไอ้เหี้ยมีแม่เหล็กด้วยว่ะ คิดดูไอ้เหี้ย กูเอาตังค์เว้ย เรียบร้อยเสร็จละ ยังอีกเหรอ แล้วเอาแล้วพอแล้วมั้ง ไอ้เหี้ย ร้อยสามสิบเก้า ร้อยสี่สิบเอ็ดสองร้อยสี่สิบห้า โอ้โห เฮ้ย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  ทำได้ กูทำได้แล้ว โอ้โหไปแล้วนะผม ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ